สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกันคือเก่าครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ มื้อนี้ก็อยู่ข้างหลัง ก็เป็นบรรยากาศโคกหนองนาเนาะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ <laughs> แมงวันมื้อนี้บ่ค่อยมีครับพี่น้องครับ จักไปไสบุล่ะครับ <laughs> อย่าว่าถามถึงละมาเด้อ มา มื้อนี้ก็เป็นตำซั่ว ซั่วหมึกกล้วยครับพี่น้องครับ ซั่วหมึกกล้วย ใส่ใบหอมเปรย์ มา โอ้ มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวมาเด้อครับพี่น้องครับ บ่แม่นแนวกินกับข้าวครับพี่น้องครับ แนวกินกับแกล้ม หรือสิแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ครับพี่น้องครับ <laughs> มา โอ้ บรรยากาศฮ่มดีครับ มื้อนี้อยู่ข้างในบ้านก็บ่ได้อีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นไคร้หางนาค ไคร้หางนาคนี่ผมจะเอามาลองกินกับซั่วเบิ่งครับ ตามจริงนี่จะกินกับป่นกับพวกลาบ ลาบปลา ลาบเนื้อ ลาบหยังนี่ครับ มันจะเข้ากันดี มันจะออกขมหวานๆ ครับ อันนี้ก็ผักสลัด มา เขือก็มีครับ แข้งบ่มี โอ้โห มาเลยเด้อครับพี่น้องครับ ผ่านครับ เอา มื้อนี้พันจักหน่อยครับ โอ้ย เหี่ย <laughs> โอ้ย คือมาเหี่ยเบิดจังซี่เนาะครับ <laughs> มาเด้อครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ ผมว่าก็กินได้ครับ เข้ากันดีอยู่ ก็เข้ากันอยู่ โอ้ ปลาบ่อนครับ มาเด้อครับ ผู้ใดยังบ่กินข้าว มื้อนี้ก็บ่มีข้าวดอกครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้ เข้าท่าเลยครับ เผ็ดพอดีครับ ผมตำใส่พริกแห้งนะครับ ตำใส่พริกแห้ง เอา คุณสามชิ้นนะครับ หมึกก็สามตัวแล้วครับพี่น้องครับ ขอใส่มือเด้อครับ มื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนเท่าใดครับพี่น้องครับ พออยู่อยู่ครับ เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห ฮ้อนหลายครับ เริ่มอยากเผ็ดแล้วเด้อครับมื้อนี้ เป็นพริกแห้งครับ <laughs> โอ้ ทั้งนัวทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ พี่น้องครับ โอ้ เผ็ดครับ ทั้งพริกทั้งขิงครับมื้อนี้ ผู้ใดบ่เคยกินก็ ลางคนจะถามว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะครับ ลางคนบ่เคยกินเป็นผักไคร้หางนาคครับ พี่น้องครับ ขึ้นตามซวย แต่ว่าผู้ใดเอามาปลูกบ้านเฮาก็ปลูกได้อยู่ครับ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่โฟม รสชาติก็จะออกขมหวานๆ ครับ โอ้ เผ็ดครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ คันเผ็ดละ คือตำเผ็ดแท้ ก็สิว่า คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บครับ คันบ่เผ็ดมันจะคาวครับ เอา เข้าท่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เยี่ยมนะครับ โอ้ เหงื่อออกนำไฮ่นำนา <sighs> บ่ไหวครับ เผ็ด โอ้ ตำหมึกครับพี่น้องครับ ตำหมึกสามตัว บรรยากาศก็เป็นโคกหนองนาครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็อยู่โคกหนองนา อยู่หม่องเย็นๆ แต่ว่าคนบ่เย็นแล้วเดี๋ยวนี้ครับ โอ้ ฮ้อนเรื่องเผ็ด คันเผ็ดเหงื่อไหลมาเนี่ยจะฮ้อนแล้วตัวครับ ขนาดมีลมแน่อยู่นี่นะครับ โอ้ กะขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันครับ พี่น้องครับ บ่ถิ่มกัน กะปีใหม่นี้กะขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยครับ <laughs> เริ่มมาเนี่ย คนก็เริ่มเป็นหวัดเป็นไข้หลายเนาะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว ร่างกายปรับบ่ทันครับ เอาพี่น้องครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องน้อยๆ ครับ พี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ